ผมสวัสดีครับ นี่ครับพี่น้องเมนู แกงขี้เหล็กครับผม สูตรบ้านๆครับ สไตล์อีสานครับผม แซ่บๆน้ำกันครับนี่ครับมีไข่มดแดงใส่น้ำ นี่ครับพี่น้องต้มเสร็จเรียบร้อยครับน้ำที่สามครับผม สิเป็น จังซี่ครับ แต่ซิมเบิ้งบ่ขมก็แสดงว่า นี่ครับได้การเลยครับ อืมอืม อืม ขมน้อยๆครับ ตักขึ้นมาปั่นน้ำเรียบร้อยครับผม นี่ครับ เรื่องค่อยมาตำครับ อย่าลืมพักให้เย็นก่อนเด้อพี่น้อง นี่ครับเอามาใส่นี่ เพื่อให้มันสะอาดก่อน นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวมาตั้ง น้ำไว้ทาเลยครับ ในส่วนนี้ก็ที่เป็นกะทิครับผมที่ใส่กะทิน้ำเนี่ย อันนี้ขูดเรียบร้อยครับผมเป็นบักเผา หน่วยครับผมที่นำมาขูดครับผม นี่ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม ไอ้ปั้นแล้วสิ ตั้งหม้อก่อนครับ อืม อืมการันตีความมันครับผม นี่ครับเครื่องเฮ้ามือนี่ครับผมเดี๋ยวก็มาตำเครื่องครับในขณะที่ตั้งหม้อครับผม นี่ครับ ก็มีอันนี้เป็นยานางครับผม อันนี้ก็เฮ้า ปั้นเรียบร้อยแล้วครับเป็นขี้เหล็กครับเดี๋ยวจะเอามาตำอีกรอบนึง จะมีกระส่ายครับผม กระเทียมครับผม หอมแดงครับ นี่ครับ เป็นพริกแห้งครับผม ใส่โคกลงไปในโคกนี่ครับ หลังจากปรุงเครื่องเสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง นี่ครับ ออกมาเป็นประมาณนี้ครับ ก็ มาใส่ อ่าขี้เหล็กได้เลยครับผมที่ตำไว้โขลกไว้ครับผม อันนี้ซิมเบิ่งแล้วก็ บ่ขมครับพอดีครับ ขมมากกินบ่ได้เด้อพี่น้อง ใส่ลงไป ปรุงน้ำแกงเสร็จเรียบร้อยครับ ใส่ขี้เหล็กเลยครับ นี่ครับ ไปได้พี่น้อง ปิดฝาไว้จักข้าวครับพี่น้องรอเดือด เดี๋ยวมาซิมเบิ้งครับผม เร่งไฟจังหน่อยครับ อันนี้เป็นเร่งฟืนครับผม นี่ครับพี่น้องเสร็จเรียบร้อยครับผม โอ้ยหอนๆเลยครับ เป็นไอขึ้นเลยครับนี่ครับแกงขี้เหล็กครับผม สูตรบ้านๆอีสานครับ หอมห่วยๆครับพี่น้อง เดี๋ยวสิมาซิมเบิ่งก่อน แซ่บบ่ หอนๆเลยครับ อืม อืม ฮ้อนครับพี่น้อง อืม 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 ผมสวัสดีครับ นี่ครับพี่น้องเมนู แกงขี้เหล็กครับผม สูตรบ้านๆครับ สไตล์อีสานครับผม แซ่บๆน้ำกันครับนี่ครับมีไข่มดแดงใส่น้ำใส่กะทิน้ำครับหอมห่วยๆครับพี่น้อง มามาพี่น้องแซ่บๆน้ำกันครับ ใส่บางกอนจะค่ำอืม หอมๆเนอะ อืม อืม ใส่ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวน้ำไง อืมคำปมๆเหรอ อืม อืม แซ่บเหมือนกันครับ อืม ลวกปาก ผักบัวไปอือหือ อืม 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 มันมันก็หมกข้าว มีความกรุบกรุบของไข่มดแดงนั่นไง